หนังสือเสียง Conversation with God สนทนากับพระเจ้าเล่มที่สาม ผู้เขียน Neale Donald Walsch เกิดที่มนรัส วิสคอนซิน ผู้อ่าน Maleewandk บัวปลั่ง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ Conversation with God สนทนากับพระเจ้าเล่มที่สาม อารัมภบท นี่คือหนังสือที่ไม่ธรรมดา ผมพูดอย่างนั้นในฐานะคนที่มีส่วนน้อยมากในการเขียนมันขึ้น จริงๆแล้วทั้งหมดที่ผมทำคือปรากฏตัว แล้วถามคำถามจากนั้นก็เขียนไปตามคำบอก ผมทำแบบนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งเป็นปีการสนทนาเริ่มต้นขึ้น ปีนั้นผมหดหู่กับชีวิตอย่างหนัก และร้องเรียกด้วยความทุกข์ทรมานว่า ผมต้องทำยังไงชีวิตถึงจะดีขึ้นสักที ผมทำอะไรลงไปถึงสมควรมีชีวิตที่ดิ้นรนไม่สิ้นสุดแบบนี้ ผมเขียนคำถามพวกนั้นลงไปบนสมุดฉีกสีเหลือง เป็นจดหมายระบายความโกรธถึงพระเจ้า แล้วผมก็ต้องตะลึงและประหลาดใจที่พระเจ้าตอบกลับมา คำตอบนั้นมาในรูปของถ้อยคำกระซิบในใจ เป็นเสียงที่ไร้เสียง ผมโชคดีพอที่จะจดบันทึกคำพูดพวกนั้นไว้ จนถึงตอนนี้ผมทำแบบนั้นมาหกปีแล้ว และเนื่องจากผมได้รับการบอกว่าวันหนึ่งการพูดคุยส่วนตัวนี้จะกลายเป็นหนังสือเล่ม ผมจึงได้ส่งถ้อยคำชุดแรกไปยังสำนักพิมพ์หนึ่งในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แล้วมันก็ไปอยู่ตามร้านหนังสือในอีกเจ็ดเดือนต่อมา ขณะเขียนอยู่นี้ หนังสือเล่มนั้นติดอันดับหนังสือขายดีของนิวยอร์กไทม์มา เก้าสิบเอ็ด สัปดาห์แล้ว การพูดคุยชุดที่สองก็กลายเป็นหนังสือขายดีเช่นกัน ติดอันดับหนังสือขายดีของนิวยอร์กไทม์อยู่หลายเดือน และนี่คือชุดที่สามและเป็นชุดสุดท้ายของการสนทนาที่ไม่ธรรมดานี้ ผมเขียนหนังสือเล่มนี้อยู่ ยี่สิบ ปี มันไม่ได้ออกมาง่ายๆเลย ช่องว่างระหว่างห้วงแรงบันดาลใจ แต่ละครั้งช่างยาวนานเหลือเกิน บางครั้งก็กินเวลาถึงครึ่งปี เล่มแรกผมใช้เวลาเขียนตามคำบอกอยู่ หนึ่งปีเต็ม เล่มสองใช้เวลามากกว่านั้นเล็กน้อย แต่ส่วนสุดท้ายนี้ผมต้องเขียนท่ามกลางการจับจ้องของสาธารณะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เป็นต้นมาไม่ว่าผมไปที่ไหน ผมจะได้ยินแต่เมื่อไรเล่มที่สามจะออก เล่มสามไปถึงไหนแล้ว เล่มสามจะพูดเรื่องอะไรบ้าง ท่านคงนึกภาพออกว่า มันทำให้ผมรู้สึกอย่างไรบ้าง รวมถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อกระบวนการเขียนและพูดคุย มันให้อารมณ์เหมือนผมกำลังร่วมรักอยู่ตรงเนิน ขว้างลูกเบสบอลในสนามกีฬาแยงกีแบบนั้นเลย อันที่จริงกิจกรรมทำนองนั้นคงต้องทำในที่ลับตากว่านั้น ในการเขียนเล่มสามนี้ ทุกครั้งที่ผมจับปากกาขึ้นมา ผมจะรู้สึกว่ามีคนห้าล้านคนกำลังจับจ้องรอคอยและเกาะติดทุกถ้อยคำ ที่เล่าตรงนี้ไม่ใช่เพื่อยินดีกับตัวเองว่าสุดท้ายผมก็เขียนจนเสร็จ แต่เพียงเพื่ออธิบายว่าทำไมมันถึงใช้เวลานานขนาดนั้น ในช่วง สองสาม ปีหลังนี้ โอกาสที่ผมจะอยู่ตามลำพังทั้งทางกาย ใจและวิญญาณนั้นน้อยมาก และยังทิ้งช่วงนานมาก ผมเริ่มหนังสือเล่มนี้ในฤดูใบไม้ผลิปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ การบรรยายในช่วงต้นเขียนขึ้นในช่วงนั้น แล้วก็ข้ามไปอีกหลายเดือน สุดท้ายก็กลายเป็นหนึ่งปีเต็ม และในที่สุดก็เขียนบทท้ายๆจบในช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่ทั้งหมดนี้ท่านวางใจได้ว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ถูกบังคับฝืนให้ออกมา ไม่ว่าทางใดทั้งสิ้น ถ้าแรงดลใจไม่มาแบบกระจ่างหมดจด ผมจะวางปากกาลงไม่เขียนใดๆต่อ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมหยุดเขียนไปมากกว่า สิบสี่ เดือน ผมตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่ขอออกหนังสือใดๆ เพียงเพราะผมว่าผมต้องเขียนออกมาเพราะตัวเองบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะเขียน ขณะที่เรื่องนี้ทำให้สำนักพิมพ์กังวลอยู่บ้าง แต่พวกเขาก็ให้ความเชื่อมั่นกับผม ไม่ว่าจะใช้เวลายาวนานเท่าไหร่ และผมก็ขอมอบหนังสือเล่มนี้แก่คุณผู้อ่านด้วยความเชื่อมั่น หนังสือเล่มนี้ได้สรุปสาระสำคัญของคำสอนในสองส่วนแรกของไตรภาค จากนั้นก็พาก้าวไปอีกขั้นสู่บทสรุปที่เป็นเหตุ เป็นผลและน่าทึ่ง ถ้าคุณได้อ่านคำนำของสองเล่มแรก คุณคงรู้ว่าผมค่อนข้างวิตกจริตจริงๆ คือกลัวว่าปฏิกิริยาตอบสนองต่องานเขียนนั้นจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ผมไม่กลัวแล้ว ผมไม่มีความกลัวใดๆกับเล่มสามนี้ ผมรู้ว่ามันจะกระทบจิตใจของผู้อ่านด้วยความจริง ความเข้าใจลึกซึ้ง ความปรารถนาดีและความรัก ผมเชื่อว่านี่คือเอกสารด้านจิตวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ และเวลานี้ผมก็รู้สึกแบบนี้กับไตรภาคทั้งชุด ทั้งเชื่อว่ามันจะได้รับการอ่านและศึกษาไปอีกหลายทศวรรษ หรือแม้แต่หลายชั่วอายุคน หรืออาจเป็นหลายศตวรรษ เพราะเมื่อเรานำทั้งหมดมารวมกันแล้ว เนื้อหาของไตรภาคนี้ครอบคลุมประเด็นหัวข้อที่หลากหลายน่าทึ่ง ตั้งแต่วิธีทำให้ความสัมพันธ์เป็นไปด้วยดี จนถึงธรรมชาติของโลกปรมัตถ์และจักรวาลวิทยาของเอกภพ ทั้งยังรวมข้อสังเกตเกี่ยวกับชีวิตความตาย ความรักใคร่ การแต่งงาน เซ็กส์ การเลี้ยงดูลูก สุขภาพ การศึกษา เศรษฐกิจ การเมือง จิตวิญญาณ และศาสนา ชีวิตการทำงาน และสัมมาอาชีวฟิสิกส์ กาลเวลา ความบิดเบี้ยว และจารีตทางสังคม กระบวนการสร้างสรรค์ ความสัมพันธ์ของเราต่อพระเจ้า นิเวศวิทยา อาชญากรรม และการลงทัณฑ์ ชีวิตในสังคมที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงของเอกภพ ความถูกและความผิด มายาคติทางวัฒนธรรมและจริยธรรมทางวัฒนธรรม จิตวิญญาณ เนื้อคู่ทางวิญญาณ ธรรมชาติของความรักที่แท้ และหนทางสู่การสำแดงตัวตนของเรา คือตัวตนที่เชื่อมโยงตามธรรมชาติกับพระเจ้าตลอดกาล ภาวนาให้ผู้อ่านได้รับประโยชน์จากงานเขียนชิ้นนี้ ขอให้โชคดีนะครับ nealedonaldwalsch เอชแลนด์ โอเรกอน กันยา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จบอารัมภบท ข้อความหลังปก ฉันขอจบจากการสนทนานี้ในแบบที่มันเริ่มต้น แบบเดียวกับชีวิตที่บรรจบครบรอบ เธอได้รับความจริงแล้ว ได้รับความเบิกบาน ได้รับความรัก เธอได้รับคำตอบต่อความลี้ลับยิ่งใหญ่ของชีวิต เวลานี้เหลือเพียงคำถามเดียว เป็นคำถามที่เราได้เริ่มต้น คำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าฉันพูดกับใคร แต่อยู่ที่มีใครฟังฉันบ้าง บทสรุปแห่งไตรภาคอันน่าทึ่ง ที่สร้างแรงบันดาลใจ ลึกซึ้งให้เรามองตัวเองและชีวิตต่างจากเดิม ทั้งตั้งคำถามต่อความเชื่อฝังลึกทางวัฒนธรรม คำตอบที่ได้รับจากการพูดคุยอันเหลือเชื่อในเล่มสาม และในไตรภาคสนทนากับพระเจ้า จะเปลี่ยนแปลงคุณและโลกใบนี้ ผมเชื่อว่านี่คือเอกสารด้านจิตวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ และเวลานี้ผมก็รู้สึกแบบนี้กับไตรภาคทั้งชุด ทั้งเชื่อว่ามันจะได้รับการอ่านและศึกษาไปอีกหลายทศวรรษ หรือแม้แต่หลายชั่วอายุคน หรืออาจเป็นหลายศตวรรษ Conversation with God สนทนากับพระเจ้า เล่มที่สาม เกี่ยวกับผู้เขียน Neale Donald Walsch เกิดที่มลรัฐวิสคอนซิน เข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน แต่เรียนได้เพียงสองปีก็ลาออกมาทำงานเต็มเวลาตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี เคยเป็นทั้งนักนักจัดรายการวิทยุ ผู้สื่อข่าว ผู้อำนวยการฝ่ายการของสถานีวิทยุ ผู้อำนวยการองค์กรทางการศึกษาของภาครัฐและอื่นๆ ทว่ายังไม่พบงานที่พอใจจึงเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ ขณะเดียวกันสุขภาพก็ค่อยๆทรุดโทรม ชีวิตแต่งงานล้มเหลวหลายครั้ง ต่อมาย้ายถิ่นฐานมาเริ่มชีวิตใหม่ที่มลรัฐโอเรกอน แต่กลับประสบอุบัติเหตุรถชนจนคอหัก ต้องใช้เวลารักษาตัวนานเป็นปี ทำให้ไม่มีงานและขาดรายได้ ทั้งยังต้องระเห็จออกจากบ้านเพราะชีวิตคู่ไปไม่รอดอีกครั้ง โดยมาเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆเป็นที่พัก แต่รายได้ไม่พอจ่ายค่าเช่าสุดท้าย จึงถูกไล่ออก ต้องไปใช้ชีวิตเร่ร่อนอยู่ข้างถนน ใช้สวนสาธารณะเป็นที่นอน ระหว่างนั้นเลี้ยงชีพด้วยการเก็บกระป๋อง และเก็บขยะตามท้องถนนขาย ใช้ชีวิตเช่นนั้นอยู่นานนับปี จึงมีโอกาสทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวในสถานีวิทยุแห่งหนึ่ง ทำให้ไม่ต้องใช้ชีวิตแบบเร่ร่อนข้างถนนอีก ทว่าภาวะซึมเศร้าสิ้นหวังได้เกาะกุมจิตใจเขาอย่างมาก เก้าเดือนหลังจากไม่ต้องเร่ร่อนอยู่ข้างถนน เขาตัดสินใจจะฆ่าตัวตายและเขียนจดหมายด่าพระเจ้า ระบายความโกรธแค้น เป็นการทิ้งทวนอันเป็นจุดเริ่มต้นของไตรภาค Conversation with God ที่ได้รับการแปล สามสิบเจ็ด ภาษา และเป็นที่กล่าวถึงทั่วโลก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะ ด้วยรักจากหัวใจ โค้ชอิ๊ด Maleewandk